មកគីកា
อ่ะ
ពុកគី
สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
ចូលលក់ មានអា ទៀងទី តា ន ទៀងនេះ មាន
ถึงไหนแล้วครับคันนี้
ខាង ពីណា
ตกลงนี่
ទូនៅក្នុង អូយ
รื้อปั๊มนะครับ ช่างดมรื้อปั๊มแล้วนะครับ นี่ถอดออกเรียบร้อย
ហ៎
ตกลงแกเช็คหลายอย่างแล้วครับ แกเลยสงสัยนะแกรื้อปั๊มเลย
បង មើលលោកក៏ដល់មានតាបឺ អាពីក គ្នា វា
แต่ปั๊มทำมาแล้วนะครับทำมาแล้ว แต่แกไม่มั่นใจนะแกรื้อเลยครับนี่
នេះ គេរៀនជា ស៊ីង នគរបឋម ជាស៊ីងក៏ថោ
นี่
ជាស៊ីង
แกขัดหน้าเพจไหมครับ ขัดหน้าขัดท้าย
គី ប្រមូលមកណាមូលរួចគេមកធ្វើយើងគួយតិនយកគេមូលមកច្រើនយើងទៅរើសយកអាគេមិនទាន់เก็บណា
วันนี้ดาวเฮ้ย ยะ แน่นอนเลย เกิดนานุ่ให้ฟอง
តែមើលមើលបឺអូយចំណេញផងអាពីកសិនធ្វើអីបានចោះនោះទេហ៎
โอ้นี่ตัวนี้ไม่เคยมีใครถอดนะครับ ผมสังเกตดูช่างเนี่ย
អ
ตัวนี้ครับ
ហ៎អេ
ช่างดมถอดครับ
ពីចោះមាត់ហើយពីដើមគេរោលបាទคือรถตู้จะเจีย
ดูครับเทพช่าง
រោ ទុនគេ
เทพช่างเขาต้องมี part นะนี่ part นี่ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เลยครับ
បងតែយើង
ใช้ part คือไว้กับคอมเลย จะได้เปิดดูง่ายนะครับ ไม่ต้องหอบหนังสือมานะครับ
อ๋อแต่พูดรู้ว่า
หายากนะครับ part
เนียนครับเนียน
เนียน อันนี้หลังมัน ใช่ไหม หลังเพจ
หลังเพจ
อันนี้หน้าเพจ ตอนแรกมันจะเป็นรอยนะ มันเป็น รอยโดนกับรอยไม่โดน
เพจมันเต้น
เพจโคโยตี้ครับมันเต้นได้
โคโยตี้
<laughs>
เพจมันชอบเข้าตะวันแดง
ช่าง เทพช่างเมืองสุรินทร์นะครับ
นี่ มันสุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยนี่นะ
เปอร์เซ็นต์อย่างตอนดอเลย ตอนดอเกิดรอย
ไปดูเจียมุน ไปถือมูขัดโจลสัน้
โอ นี่
ตัวขัดโจลสันแล้วก็ขึ้นรูปใหม่
นี่ครับนี่แกนี่ไปลงทุนตัดเหล็กเพลามานะครับนี่
เคลียร์ใหม่
แล้วก็
เอารอยเก่าออกให้หมด
เอามาขัด
แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ สร้างรอยขึ้นใหม่
ถ้าเอาตัวนี้เพจขัดเลยมัน
มันกินลึก
จะกินลึกนะครับเพจมันจะไม่ได้
มันไม่เต็มหน้า กินแต่รอยเดิม
แน่นอนแต่
เนียน
เนียนเนียน
ยอดเลย
ปึ๊บ
ตัดต่ออยู่แล้ว ถ่ายเลิกเราแล้วตัดต่อพลิกมัดเลย
นี่จอคลาเฮ้ย
ฮะ
จอคลา
เจ้ามันคืน
<laughs> จอคลา
คือได้จีคลอง
<laughs>
เงินนี่ติดตามกันละ
บุญเมินเนี้ย
โอ้บุญเมืองเนี้ยบ้านมันดุม
อีแล้วแต่มือมือเต๋อ แล้วแต่มือมือ
โอ้ยบะมือบ้านบ้าน
บ้านโบเจียงมันมือเคยบานตัง
นี่นะ
บ้าน ต้องเจียงมือพอมันบานตัง
มืออะไร เอาเขาดูจำนวนครั้งที่ดู
โอ้ มือมือเจริญก็บ้านเจริญ
ติดตามเดียด
น้องไง
มากดติดตามห้องจ้า
มันบ้านตะบานโดยตะบานมือแต่ เจียงต้องติดตามไหม
ก็ติดตามเลย จ้าเกิดเซนเกิดอะไรนู้นสื่อผู้ติดตามจ้า
เสียเมียนยอดดูยอดผู้ติดตาม
เดินดูตรงผู้ติดตามยังไง
โอ้เสียวุฒิเกิดเรียนเฮ้ย ผู้ติดตามเสียตินกำลัง
600,000
660,000 670,000
แค่ตรงนี้เราเจริญเจริญ
นอกี่สีพอยะ
ตรงนี้ อัตตะเอาเอง
หน่วย เจริญนะบางที คงช่างเอียวของไอ้ เจริญนะบางที
นู่น มือปิ้ง ว่ามันจะเต็มหน้าไหม กินเต็มไหมหรือกินข้าง
ตอนแรกมันกินข้างนะนี่กินข้างฝั่งนี้ครับ กินข้างนี่กินแบบนี้ครับข้างแต่นี่ช่างจะทำให้มันกินเต็ม
เต็มหน้าไปเลย ของหนักเกิน
เทพช่างเมืองสุรินทร์นะครับนี่ เมืองสุรินทร์
เส้น โอ้ทวนนะ
คุณนะลูกปืนเคลียติดปรับ
เที่ยว
<laughs> ตี
บ้านเสาคุยเธอละ ปีทุ่ง เรารุมปลังอยู่ละปีทุ่งมาหลบ
<laughs> เออสุดยอดสุดยอด ต้องชับเธอปลานู่นลังน้องเดิมរួចហើយ ជីបានហើយដើមរួច <laughs>
ที่น้องใจละเอียดน้อยเดียว หนัก
งานหนัก ก็จบเจียแล้ว
นี่ เต็มอ่ะ
เต็ม
นี่ ฮะ
เต็มดูดเลย
นี่
หน่อย
รอยนี้นางกระน้อง
อืม
นี่ คือเห็นไหมรอยดำๆนิดๆให้เต็มอ่ะ
อืม
นี่ มันมีไอ้รอยเขม่าแชะ เป็นข้างเด้นี่เป็น
อืม
นี่คือ นี่ตรง
โอ้สวย
ข้างในนี้ไม่โดนก็เพราะตัวนี้มันลึก
อืม
มันก็โดนขอบนี่ มันเป็นไงนี่ เห็นแล้ว เมียนได้ท่า
เคยผมกี้ นะกิเล็บอันนี้นะครับกี่มันเล็บอังกรม
กินโซ ดิง
อืม
โซเนียนไม่รู้เขา
กี่ มันเด้งทาเวเกียวพองเนาะ
ไม่มัน ใส่เสร็จเขาไม่เคยประกอบดูไง
อืม
ว่ามันเต็มหรือมันกินเต็มไหม อันนี้เป็นเลยจริงๆนี่ใช่ไหมรอยเนี่ย ไม่เหมือนตอนที่เราถอดตรงนี้ขอบนี้เนาะ
ดำ
มันจะดำมันโดนข้างในไม่โดนอันนี้โดนทั้งข้างในข้างนอก
อืม
มันจะมีรอยดำอะไร ที่หนักกว่าไม่มี มันจะเสมอ
ใช่
ที่อยู่ใจ แต่ตอนนี้คือมันได้ ก็หลังนี่
หลังก็เนียนแล้ว
ให้มันรั่วหลังได้
นี่ก็ได้อุปกรณ์ไว้แล้วไม่ต้องทำเพิ่มช่างเก็บไว้ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวให้ช่างประกอบก่อนค่อยถ่ายอีกรอบ